ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้พระศาสนาจักร ก็ให้เราดูถึง ใจของพระเป็นเจ้า พระองค์ทรงพระปรีชาและรอบรู้รู้สึกล้ำลึกเพียงใดคำตัดสินของพระองค์สุดที่จะยังรู้ได้ และมรรคาของพระองค์สุดที่จะเข้าใจได้ใครเล่าจะล่วงรู้พระดำริของพระเจ้าใครเล่าเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ใครเล่าเคยถวายสิ่งใดแด่พระองค์พระองค์จึงต้องประทานตอบแทนเขาวันนี้นักบุญเปาโลบอกชัดเลย ว่าเราทำอะไรนั้นอย่าไปคิดว่าพระเจ้าเป็นหนี้เรานะไม่ใช่ไปวัดก็ไม่ใช่ว่าเพราะไปวัดหนึ่งครั้งแล้วบอกพระองค์เป็นหนี้ลูกนะไม่ใช่เพราะการไปวัดนั้นเป็นเรื่องผลประโยชน์ของเรา พระองค์นั้น จะให้เราได้ตลอดเวลาถ้าเรา ไปก็ได้รับไม่ไปก็ไม่ได้รับ เพราะทุกสิ่งล้วนมาจากพระองค์โดยทางพระองค์และเพื่อพระองค์ขอพระสิริรุ่งโรจน์จึงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดร ดังนั้นให้เข้าใจนะพี่น้อง ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ไม่ใช่มนุษย์ แล้วพระองค์ มีความห่วงใยพวกเรา สิ่งใดที่พระองค์ทำได้พระองค์ทำไปแล้วจนถึงเวลานี้ก็เห็นพระเยซูเจ้ามาไถ่บาปพวกเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่มีใครจะเปรียบเปรยได้ แต่ว่า ถ้าพวกเรา คิดว่าพระเป็นเจ้าเป็นหนี้เราเมื่อไหร่แล้วก็เมื่อนั้นเราเข้าใจผิดอย่างแน่นอน ฉะนั้นพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึงเรื่องของ พระเยซูเจ้าตรัสกับผู้ที่เชิญพระองค์ว่าเมื่อท่านจัดงานเลี้ยงอาหารกลางวันหรือค่ำ อย่าเชิญมิตรสหายพี่น้องหรือเพื่อนบ้านที่มั่งมีเพราะเขาจะเชิญท่านและท่านจะได้รับการตอบแทน แต่เมื่อท่านจัดงานเลี้ยงจงเชิญคนยากจนคนพิการคนง่อยคนตาบอด แล้วท่านก็จะมีบุญ พี่น้องครับ หลายครั้งในชีวิตของเรา ไม่จำเป็นที่จะต้องเชิญใครมาทานข้าว แต่ถ้าถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะช่วยใครต่อใครได้ไหมแต่ละวันมีเป็นร้อยครั้งเลยพี่น้อง มองซ้ายมองขวาก็จะเห็นว่า มีพี่น้องของเรา จะมีเด็กมีเยาวชนมีใครต่อใครเนี่ย เราเอง อยากจะช่วยไหมล่ะ ถ้าเรา คิดว่า เราจะช่วยเขา มีบางคนถามว่าช่วยแล้วได้อะไร มี หนุ่มคนหนึ่งที่เป็นดาราหนังเนี่ยพ่อก็ พ่อก็จำได้ว่าเขาไปช่วยเหลือคนหนึ่งที่ รถของเขามีปัญหา เสร็จเรียบร้อยแทนที่จะได้การช่วยเหลือคนนั้นได้อย่างดีปรากฏว่าเขาถูกชน แล้วก็เป็นคนพิการไปเลย แล้วก็เราก็ถามว่าโอ้โห มันคุ้มไหมเนี่ย ที่เขาจอดรถแล้วก็ลงมา แล้วก็มาช่วยคนที่เคราะห์ร้ายที่ว่ารถเสียเนี่ย และเขาเองถูกชนเนี่ย เราถามว่า ได้อะไรมา อันนี้คือคำถามของโลก แต่สำหรับคนที่ได้ทำความดีให้คนอื่นแล้วนั้นพระเจ้านับทุกอย่างทุกครั้ง ดังนั้นใครก็ตามที่ทำอะไรให้แก่คนที่เคราะห์ร้ายคนที่ยากจนคนที่มีปัญหา คนนั้นกำลังกระทำต่อพระองค์เอง นักบุญมาร์ตินเวลาที่เดินทาง ก็เจอ คนป่วยคนหนึ่งกลางทางตอนนั้นอากาศหนาวมากเลย หนาวมากมีหิมะตกด้วยตัวเองก็ขี่ม้ามาถึง ไปเจอคนยากจนคนหนึ่ง ที่คนโคร้ายที่ป่วยอยู่กลางทางจะตายไม่ตายแหละ ท่านก็ ตัดเสื้อของท่านที่เป็นเสื้อคลุมนะตัดเสื้อเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คลุมตัวเองส่วนหนึ่งก็คลุมคนป่วยและเอาเข้าไปโรงพยาบาล อืม คืนนั้นเวลาที่ท่านนอนอยู่ ขณะที่กำลังนอน สบายสบายพระเยซูเจ้ามาหาและบอกมาร์ติน ขอบคุณนะ ที่ แบ่งเสื้อให้เราได้อบอุ่นขอบคุณมากแล้วพระองค์ก็จากไป เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเนี่ยเราอาจจะเจอพระเยซูเจ้าในรูปแบบที่พระองค์ปลอมตัวมา หรือพระองค์ก็บอกว่าใครก็ตามที่ทำต่อใครคนหนึ่งจะเป็นเด็กน้อย ไปจนถึงใครต่อใครเนี่ย ก็ทำต่อพระองค์เอง เราจึงไม่ทำ อะไรเพื่อหน้ามีหน้ามีตา ไม่เหมือนบางคนที่จะไปแจกของเนี่ยถ่ายภาพหน่อยถ่ายภาพหน่อยโอ้โหทำเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของของที่แท้ก็ไปเอาของคนอื่นมาให้คนอื่นนั่นแหละ หรือว่าบางทีพวกเราก็หวังผลตอบแทน ถ้าเป็นหวังผลตอบแทนแล้วก็บุญของเราก็ชวดเลยพี่น้อง ขอพระเป็นเจ้าให้เรามีใจกว้างขวาง และให้มองคนอื่นในใน แง่ที่เราช่วยได้แล้วก็ช่วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์